สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนท่านผู้ชมในการสตรีมแล้วก็ cast เกมบันทึกภาพวิดีโอต่างๆ ในหน้าจอคอมของคุณด้วยโปรแกรม Streamlabs OBS นะครับ นี่ฮะ ตัวนี้เลยไอ้เขียวๆเนี่ย เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์โหลดมันไว้ใต้ description นะครับ พอเราโหลดเสร็จแล้วเราก็เปิดเข้ามาเลย พอเราโหลดเสร็จแล้วพอเราเปิดเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะมาอยู่ในหน้าเปล่าๆแบบนี้เลยนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือล็อกอินก่อนนะครับ ล็อกอินกับเฟซหรืออะไรก็แล้วแต่ YouTube ที่เขามีให้นะครับ จากนั้นให้เรามา setting ก่อนเลยเป็นอันดับแรก กดเข้าไปฮะ นี่ครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ครับ จากนั้นเรามาดู general อันแรกฮะ ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลยนะครับ ผมไม่ได้ใช้มันเลย ส่วน stream เนี่ย ตอนแรกถ้าเราล็อกอินกับเฟซมันก็จะได้หน้าตาแบบนี้ แต่ถ้าสมมติเราอยากสตรีมที่อื่นให้เรากดตรง Stream to Custom Ingress นะครับ แล้วก็มาเลือกชนิดของการสตรีมนะฮะ นี่ Streaming Server Service นะครับ ซึ่ง Service ก็จะมี Twitch YouTube ดูดีตับ Facebook Twitter นะครับ ส่วนพวกถ้าจะสตรีม Nimo นะ เราต้องเลือกตรงนี้ครับผม Custom นะฮะ แล้วก็ใส่เอานะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับตรงนี้ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการไปเอา URL มาด้วยนะครับสำหรับ YouTube กับ Facebook ส่วน Output ตรงนี้นะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นการตั้งค่าที่แบบเราจะส่งภาพออกไปในสตรีมหรือการบันทึกนะครับ ก็จะมี Streaming Recording Audio Replay ซึ่งตอนแรกอาจจะมาอยู่อย่างนี้สำหรับบางคนเป็น Simple ให้เรากดเข้ามาที่ Advanced นะครับ จากนั้นตัว Streaming เห็นไหมฮะ Audio Track ตั้งไว้ 1 ก็พอนะครับสำหรับเบื้องต้นนะ แต่ทุกคนลองไปศึกษาดูนะครับผม ส่วน Encoder นะฮะ ให้เราเลือกนะ ถ้าสมมุติCPU คุณแรงกว่าการ์ดจอ ให้คุณเลือกเป็น x264 Software ถ้าสมมุติการ์ดจอของคุณนี่ครับ แรงกว่า CPU ก็เลือกตรง Hardware นะครับ มันจะทำงานได้ดีกว่า ส่วนตรงนี้ฮะ อันนี้ตั้งค่าตามผมเลยนะ ส่วนตรงนี้ครับ Rate Control ฮะ CBR ฮะ Bitrate Bitrate นี่คือแล้วแต่เน็ตของคุณฮะ แต่ค่าเริ่มต้นมันคือ 2,500 นะครับ แต่ถ้าคุณคิดว่าเน็ตคุณแรง speed สักประมาณ 1,000/500 อะไรเงี้ย คุณตั้งไป 4,000 ก็ได้นะฮะ หรือ 3,000 ก็ได้นะสำหรับเน็ตกลางๆอ่ะ ถ้าคุณแบบว่าเน็ตแรงแล้วคุณตั้ง bitrate น้อย มันก็จะได้ภาพที่กระตุก แต่ถ้าสมมติคุณเน็ตช้าแล้วคุณตั้ง bitrate เยอะเกินไป ก็จะได้ภาพที่กระตุก คุณต้องตั้งให้พอดีพอดีเนี่ย ก็แนะนำเป็น 2,500 นะ เป็นค่ากลางๆ ส่วน Keyframe ตรงนี้ฮะ ปรับเป็น 2 ครับ Preset Quality ถ้าสมมุติคอมคุณแรงให้ Max Quality ไปเลย แต่ถ้าคอมปานกลางนะครับ ผมแนะนำให้เป็น Low เลย แต่ว่ามันจะได้คุณภาพที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าคุณก็สตรีมได้ ผมจะปรับเป็น Quality นะ โปรไฟล์นะครับ โปรไฟล์ฮะ ถ้าสมมติคอมคุณไม่แรง อยู่ประมาณกลางๆ ให้คุณเลือก main แต่ถ้าคอมคุณกากกากนะครับ มึงอย่าสตรีมเถอะครับ มึงเก็บตังค์ซื้อคอมใหม่เถอะเราเล่นครับ เราก็เลือก baseline ได้นะ แล้วคอมคุณแรงมากก็กด High ไปเลย CPU กับ Max B Frame B Frame อะไรนี่ผมไม่ได้ยุ่งกับมันเลยนะ ช่างมัน มันไม่ได้สำคัญ มาตรง Recording Standard มี Standard เดียว ตรงนี้คือที่เลือกนะครับว่าเราจะไปเซฟไฟล์ไว้ที่ไหนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือชนิดของไฟล์ว่าจะเป็น FLV MP4 MOV หรืออื่นๆอีกมากมายนะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกตามที่ผมบอกเหมือนการสตรีมฮะ ว่าคุณจะใช้ส่วนไหนเป็นการประมวลผล ผมจะใช้เป็นการ์ดจอนะฮะ ก็คล้ายๆกันครับ ประมาณนี้ ตามผมเลยก็ได้นะฮะ ไม่ได้ว่าอะไรนะ ส่วนไอ้นี้นะครับ ผมยังไม่ได้ลองใช้ฮะ เพื่อนๆสามารถไปศึกษาได้นะ เพราะว่ามันอยู่ในขั้นสูง Replay Buffer นะ ก็คือการที่แบบอัด replay ย้อนหลังนะ อันนี้คือ replay 20 วินาที โอเค ต่อไปเป็น Audio ครับ Stereo ฮะ นี่ฮะ แบบตามผมเลยนะฮะ แล้วนี้ฮะ Desktop Audio Device ฮะ เราสามารถเลือกได้ว่าจะมาจากปกติไม่เชื่อมต่อ หรือว่าจะเป็นหูฟังของเรา แล้วตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของไมโครโฟนนะฮะ ให้เราเลือกชื่อไมโครโฟนเราไปได้เลย ถ้าสมมุติบางคนที่แบบว่าบันทึกเสียงหรือสตรีมแล้วมันบอกว่าไม่มีเสียงไมค์ ให้คุณมาดูตรงนี้นะครับ ว่าคุณได้เลือกหรือยัง โอเค ต่อไปเป็นส่วนของวิดีโอ วิดีโอนี่คืออะไร ก็คือขนาดของภาพที่คุณจะสตรีมแล้วก็บันทึกออกมา ซึ่งผมแนะนำตรงนี้ให้เป็นขนาดของหน้าจอของคุณจริงๆเลย ของผมเป็น 1600 คูณ 900 ผมก็เลือก 1600 คูณ 900 ถ้าของคุณเป็น 1280 คูณ 1280 คูณ 720 ก็เลือกอันนี้ไปนะครับ ส่วนถ้าของใครเป็นแบบว่า Full HD สุดๆเลยก็อันนี้เลย ของผมเป็นอันนี้นะฮะ ส่วน Output Scale นะ ก็จะเป็นแบบว่า แบบยังไงอ่ะ เป็นภาพที่แบบส่งออกไป resolution ภาพส่งออกไป ผมแนะนำนะ เป็น1200 1280คูณ720 โอเคครับ ก็ส่วนต่อไปเป็น Down Scale Filter นะถ้าสมมติคุณเล่นพวกเกม FPS ให้เราเลือกอันนี้ฮะ ถ้าคุณปกติเลย ไม่ได้เป็นพวกเกมยิงอะคุณเลือกอันนี้ มันไม่ได้สำคัญอะไรมาก คุณใช้อันไหนไปก็ได้ มันไม่ค่อยต่างกันมากจริงๆเอาจริงๆนะ แต่แค่อันนี้มันจะมีความคมชัดกว่าแค่นั้นแหละ ส่วน FPS เนี่ยครับ ให้คุณเลือกเป็น Common นะฮะ อันนี้ก็เอา 60 หรือ 30 ก็ได้นะฮะ แล้วแต่ ถ้า 60 ก็จะลื่นกว่านิดนึง อันนี้จะเป็นการตั้งค่าคีย์ลัดนะครับ อันนี้กด F4 เพื่อสตรีม F5 Stop F6 เพื่อ Record F7 เพื่อหยุด Record ก็ถ้าสมมติผมกด F6 ตอนนี้ก็คือวิดีโอผมจะดับไปเลย <laughs> เพราะฉะนั้นผมจะไม่กดนะครับ ก็สามารถไปดูได้ว่าเราจะตั้งยังไงให้ตรงแบบว่าที่เราถนัด แต่ว่าในส่วนของ Advanced ผมไม่ยุ่งกับแม่งเลยนะ <laughs> เพราะมันไม่ค่อยมีอะไรสำคัญมากมาย ช่างมันไป น่าจะหมดลงแล้วนะครับ ก็หมดลงแล้วนะฮะ ในการตั้งค่าทั้งหมด โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะเอา URL มาสตรีมยังไง ผมขอเริ่มจาก YouTube แล้วกันนะครับผม ก็เดี๋ยวเราพอเราเข้ามาถึงหน้า YouTube ของเราแล้วนะฮะ ถ้าเราสังเกตตรงนี้นะครับ ที่มันเป็นรูปกล้องอ่ะ กล้องแล้วตัวบวกกดเข้าไป มันจะมีให้เลือกระหว่างอัปโหลดวิดีโอกับถ่ายทอดสดให้กดที่ถ่ายทอดสด ปราบเข้ามาอันนี้เป็น YouTube Studio ใหม่นะครับ เราสามารถใช้อันเก่าได้ แต่ผมจะสอนอันใหม่นะครับทุกคน ก็คือสมมุติเราตั้งชื่อเข้าไป เทส โจโจเครื่องอธิบาย ผมขี้เกียจพิมพ์นะ ชื่อเกมสมมติเป็น RV อ่ะปั๊บ เราสามารถกำหนดเวลาได้นะว่าเราจะสตรีมกี่โมง แล้วก็กำหนดภาพขนาดย่อได้ด้วยนะครับ ตั้งกำหนดอายุได้ตามปกติ ปั๊บพอเรากดเมื่อกี้สีฟ้ามาเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้มาเป็น Stream Key แล้วก็ URL เราจะได้ Stream Key มานะ จากนั้นเรากดเสร็จสิ้นไปครับ และดูตรงนี้ครับ สังเกตตรงนี้นะฮะ มันจะมี Stream Key กับ URL Stream อ่าฮะ ถ้าเรากลับมาที่ Streamlabs จากนั้นมาที่ตั้งค่าฮะ กดตรง Stream จากนั้นเลือก Custom Stream เฮ้ย Streaming Service นะฮะ แล้วก็มาที่ YouTube เห็นไหมฮะ Stream Key และนี่ฮะ Stream Key กดเปิด คัดลอก ป้าบ ป้าบ จากนั้นก็ใส่ไป พึบ ประมาณนี้ฮะ จากนั้นเรากด Done แล้วเดี๋ยวผมจะลอง Go Live ไปดู นี่ครับ เดี๋ยวผมขอใส่ test ป้าบ test นะฮะ กด go live เข้าไป ปุ๊บ มันก็จะส่งสัญญาณมาตรงนี้ทันทีนะครับ การเชื่อมต่อยอดเยี่ยม นะ แล้วตรงนี้เราสามารถตั้งค่าอะไรได้อีกมากมายกับกองนะ นี่ดูสถานะ stream ได้ ก็พอมีภาพตัวอย่างเราขึ้นมาอย่างนี้เสร็จแล้วปุ๊บใช่ไหม เรา setting ทุกอย่างพร้อม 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 เราพร้อมที่จะ stream ลง YouTube เราเห็นคำว่าถ่ายทอดสดสีฟ้าตรงนี้ไหมครับ ให้เรากดลงไปเลย แล้วคนก็จะเริ่มทำการ stream นะครับ แค่นั้นจบ คุณจะหยุด stream คุณก็แค่มากด end stream ตรงนี้ฮะ ป้าบ เดี๋ยวมันก็จะหยุดไปเองนะครับผม ก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับการสตรีม YouTube ต่อไปเป็นการสตรีม Facebook นะครับ ให้เราเข้ามาที่หน้าเพจของเรานะครับ หลังจากนั้นเรามาที่ถ่ายทอดสด ตรงนี้นะ มันจะมาเป็น Live Producer นะครับ Use Stream Key ฮึบ พอเรามาถึงหน้าตรงนี้แล้วนะครับ เราสามารถกำหนดเวลาถ่ายทอดสดได้ด้วยนะ แต่ผมจะมาสอนการถ่ายทอดสดแบบขนาดนั้นเลย คือร้อนเงินมาก ตอนนั้นอยากสตรีมอย่างแรง นี่ เราสามารถตั้งชื่อได้ Test 1 Test 1 Test 1 เป็นการเล่นเกม แท็กชื่อเกมได้นะครับ PUBG จากนั้นเราตั้งพวกชื่อตั้งอะไรเสร็จแล้วนะ เรามาดูตรงนี้ครับผม ดูข้างล่าง ตั้งค่าสตรีม ปึ๊บปึ๊บปั๊บ เห็นไหมฮะ พอเรากดตรง use stream key ปุ๊บ เรามาดูข้างล่างตรงนี้ Live API มันจะมี URL server แล้วก็ key stream มาให้ เราจะ stream เฟซ มาที่เดิมครับตั้งค่า Streaming Service แล้วก็มาที่ Facebook Live นะครับ แล้วก็ Stream Key ฮะก๊อปมาเลย ปึ๊บ แล้วก็เสร็จปุ๊บใช่ไหม ตรงนี้ เราไม่ต้องยุ่งอะไรมันเลยก็ได้นะฮะ คุณสามารถไปศึกษาเองได้นะ ตรงนี้ผมไม่จำเป็นต้องสอน เพราะว่ามันเป็นส่วนย่อยๆนะฮะ โพลนี้เราตั้งได้ให้แบบว่าคนดูไลฟ์สดเราได้ร่วมกิจกรรม คำถามก็ตั้งได้ครับ พอเรา setting ทุกอย่างเรียบร้อย พร้อมที่จะ stream เรากด go live ป้าบเชื่อมต่อวิดีโอครับผม แล้วเราก็รอจนมันขึ้นภาพตัวอย่างมานะครับ รอจนมันขึ้นภาพตัวอย่างมานะครับผม พอมันมาเราพร้อมที่จะ stream แล้ว เราก็แค่กดคำว่าถ่ายทอดสดไปเลยนะครับ ปุ๊บมันก็จะถ่ายทอดสดไปเลย นะครับท่านผู้ชม ก็ประมาณนี้สำหรับการถ่ายทอดสด โอเคครับทุกคน ก็เสร็จไปแล้วสำหรับการสอน live stream YouTube และ Facebook ถ้าสมมติบางคนถามผมว่าถ้าของผมมันไม่ HD แล้วครับทำไง ถ้าเรามาดูตรงนี้นะครับ resolution ที่ผมบอกไปที่ผมตั้งเป็นอย่างเงี้ย แบบนี้คือ บางทีมัน อย่างนี้ก็คือมันจะไม่ Full HD นะถ้าคุณอยากให้ Full HD ให้คุณเลือกอันที่มันสูงสุดของคอมคุณไปเลยนะฮะของผม Full HD สูงสุดคือ 1600 คูณ 900 แล้วมันก็จะ HD ที่สุดในคอมของเรา ประมาณนี้ฮะสำหรับการไลฟ์สตรีม ซึ่งการบันทึกหน้าจอ ก็อย่างที่บอกการตั้งค่าไป นะครับ เวลาเราจะบันทึกเราก็กดตรง Record ตรงนี้เห็นไหมที่ผมเอา scroll เมาส์หมุนๆอยู่เนี่ย หรือไม่ก็ใช้เป็น Hotkey ที่เราตั้งไว้นะฮะอันนี้คือ F6 โอเค ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมสำหรับการ ทำคลิปสอนไลฟ์สตรีม YouTube Facebook แล้วก็บันทึกหน้าจอนะครับ ก็เป็นคลิปสอนคลิปแรกของช่องของผมเลยนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะออกมาดีหรือเปล่านะครับ ก็ถ้าใครชอบหรือไม่ชอบยังไง สามารถคอมเมนต์ ติชมแนะนำกันมาได้นะครับ ผมชอบคำติชมมากเลยนะครับ เพราะจะได้เอามาปรับปรุงใช้นะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็หมดเวลาลงไปแล้วนะครับ หมดเวลาสนุกแล้วสิวันนี้มาสาระจัดๆก็ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนฮะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วฮะบ๊ายบาย
แค่เธอลองมองรอบตัวให้ดี รักที่ดีมีลืมลืมมันไปไอ้เรื่องไม่ดีแค่ปล่อย อู้ฉันยังคงเฝ้าคอยยิ้มหัวใจน้อยแล้วยิ้มให้กันอีกสักครั้งให้ฉันอมยิ้ม